มัน
ไม่รู้ว่าทำยังไง
ใช่ไหมมันก็จะได้
อะไรเหรอ
ถ้าเราขุดมันก็จะได้เป็นหนึ่งซี่
อ๋อ ขุดตรงไหนละลิน เอามือขุดเหรอ เดี๋ยวพี่ลองสิ
ได้ไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย อ๋อได้ นี่ไง
ได้มาเป็นหนึ่งบทใช่ไหม
ใช่
เราสามารถเอาไป
อะไร
นี่นางฟ้าก็มีเหมือนกัน
โอ้ นางฟ้าก็มีเหมือนกัน นางฟ้าเป็นแตงโมทอง
ไม่ใช่แตงโมฟุ้งฟิ้ง
แตงโมออฟแตงโมฟุ้งฟิ้ง ไม่ใช่แตงโมทองเป็นแตงโมฟุ้งฟิ้ง กินขนมกัน แกะขนมกิน อืม อืม
สตีฟนางฟ้าทำบ้านได้สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปหาบ้านนางฟ้าก่อน
ตอน
บ้านหลังไหนนะ อืม
สตีฟรู้เปล่าว่า
อืมเห็นแล้ว
รู้เปล่าว่าไก่มีไม่ใช่ปลามีสิบสี่อันเลยนะ
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
นี่กล้องวงจรปิด
สตีฟ
ถ้าเราติดตรงนี้ไว้อะ ติดอะไรอะ ติดสวิตช์
เห็นไหมฮัลโหล เฮ้มา อ้าวสตีฟย่อตัวเหรอ
มี ใช่ มีแสงออกมาไหม ไม่มีเหรอ ติดสวิตช์แล้วนะ ดูดิ
มอนบี
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันเป็นเครื่องผลิตพลังงานไหม อืม เหมือนเขาเป็นเครื่องผลิตพลังงานเลย ให้นางฟ้าทำทางเข้าบ้านใหม่ มีดอกไม้ด้วยสิ ดอกไม้ไหม
นี่นะที่นางฟ้ามีดอกไม้พอดีเลย
แบบเล่น Minecraft กับ LALIL จนต้องไปติดตามเพจ Minecraft เลย
หนูเคยเห็นว่าหนูติด แบบว่าหนูติดกดไลค์ที่คนเขาแบบว่าทำคลิป Minecraft
โอ้ subscribe เหรอ นะ ใน YouTube ไป
ใช่ ใช่เลย
โอ้เอ้ย LALIL ติดตามเพจชื่ออะไรบ้าง
อ้อม
มีหลายเพจเลยเหรอ
อืมแล้วหนูยังไม่ ติดตามหลายเพจเลย
อืม บ้านแบบนี้ก็สวยนะ
บ้านแบบนี้ก็สวยนะ ก็สวยอยู่นะ
บ้านบ้านกลางทะเล
บ้านนี้บ้านสวย บ้าน บ้านมันสวยมากเลยอ่ะ บ้านสวยจะจัด
อืม
เอาไว้ตรงนี้ โอเค
นี่
พี่
LALIL ดูนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดู ดูโกเลมนะ